ไม่ไว้หน้าอดีตสามีเคลลี่เลยล่ะค่ะ เปิดโพสต์เต้ วิทย์สรัชหลังจากที่นายชนุชตราโผล่คอมเมนต์เตียงหักแล้วล่ะค่ะ เปิดเผยเต้ วิทย์สรัชหลังจากที่นายชนุชตราอดีตภรรยาเคลลี่โผล่คอมเมนต์หลังจากที่เตียงหักค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่ช็อกของวงการบันเทิงอยู่เหมือนกันละค่ะสำหรับข่าวรักร้าวของคู่เคลลี่ธนภัทรและนายชนุชตราที่ได้จัดงานฉลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่เมื่อ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงแรมเนเลซอง ก่อนจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นล่ะค่ะ สาเหตุของทั้งคู่นั้นที่ทำให้เตียงหักก็มีชาวเน็ตตาดีไปแอบสังเกตเห็นแล้วค่ะว่าตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา Instagram ไม่มีการถ่ายภาพร่วมเฟรมของทั้งคู่เลย ไม่มีการอัปเดตใดๆลงโซเชียล อีกทั้งในด้านของสาวนายชนุตราภริยาสาว ก็ไปกด unfriend ของหนุ่มเคลลี่เป็นที่เรียบร้อย จนต่อมาเองหนุ่มเคลลี่ก็ยอมรับว่าเตียงหักเป็นเรื่องจริง และแยกย้ายกันอยู่ได้ สาม เดือนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดมีชาวเน็ตจับมองความสัมพันธ์ในเรื่องของสาวนายชนุตราและหนุ่มเต้ วิทย์สรัชค่ะ ที่ช่วงหลังมานี้สาวนายเธอมักจะไปโผล่คอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจให้หนุ่มเต้คอมเมนต์แทบทุกโพสต์เลยนะคะ วันนี้ทางทีมงานเองจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ของหนุ่มเต้ วิทย์สรัชหลังจากนายชนุตราอดีตภรรยาได้ไปโผล่คอมเมนต์ก่อนจะเตียงหักเป็นอย่างไร ลองมาชมไปพร้อมๆกันค่ะ